นะครับในส่วนของมายุรีนะครับเขาก็ได้นำเสนอทฤษฎี อะไรนะครับเมื่อกี้จำได้ไหม
ใครจำได้บ้างบอกอาจารย์ไปเลย
เมี่ยงจำ
มนุษยนิยมไหมคะ
มนุษยนิยมนะครับ
นิยมค่ะ
จะตอบข้อนี้เลย
ยกตัวอย่างนักทฤษฎีในกลุ่มนี้มา
โรเจอร์ส
นิส
โรเจอร์นิสนะครับแล้วก็
แล้วก็
มีใครอีกครับมาร์โลมีไหมในกลุ่มนี้
มี มัดโลด้วยค่ะมัดโลค่ะ
มาร์โลมีด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะคอมเมนต์ในส่วนของการนำเสนอของมายุรีก่อนนะครับอย่างแรกเลยมายุรีพูด ใช้ได้ครับแต่ว่า background ครับพื้นหลังการนำเสนอ
ค่ะ
PowerPoint นะครับครูอยากให้ตัวอักษรกับพื้นหลังนี้ตัดกันอย่างเด็ดขาดเลยนะครับอย่างเช่นพื้นหลังสีขาวสีขาวตัดกับสีอะไรเอ่ย
ค่ะ
สีด
สีด
สีดำใช่ไหมครับ
ำ
ำค่ะ
เมื่อกี้เราจะเห็นว่าตัวหนังสือของมายุรีนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าพื้นขอบเป็นสีดำๆออกสีน้ำเงินใช่ไหมครับ
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ ค่ะ ตามลาย ค่ะ
เพราะงั้นเพื่อนดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมนะครับอันนี้ครูก็ขอเมนนะครับแล้วก็ให้พวกเรานำไปปรับปรุงกันนะครับ
ดูไม่เห็น ดูไม่เห็นค่ะ ค่ะ
นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับครูบอกว่ามายุรีให้เสริม หลักการจัดการเรียนการสอนไปด้วยนะครับครูเสริมให้ก็แล้วกันนะครับในส่วนของมาสโลนะครับมาสโลบอกว่าหลักการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มทฤษฎีมนุษยนิยมนี้นะครับก็บอกว่าการที่จะช่วยให้ผู้เรียนนะครับเกิดการเรียนรู้นะครับจำเป็นต้องให้ผู้เรียนได้รับ การตอบสนองขั้นพื้นฐานก่อนนะครับก็คืออย่างเช่น ถ้าเราให้ผู้เรียนจัดการเรียนรู้แบบการสอนโดยที่แบบว่าแบบบรรยายนะครับ ขั้นพื้นฐานเลยนะครับครูควรที่จะจัดเอกสารการเรียนการสอนหรือว่า สื่ออะไรก็ได้นะครับให้นักเรียนได้รับก่อนนะครับซึ่งเป็นสื่อพื้นฐานใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ที่เหลือนะครับก็มีทฤษฎีอะไรอีกครับจำได้ไหม
คนสุดท้ายจำ
สัปดาห์ก่อนครูแจ้งไปแล้ว
ใครอาจารย์ลักษณ์
กาเย่ค่ะ
กาเย่ค่ะ
กาเย่นะครับซึ่งนะครับก็จะเป็นทฤษฎีการเรียนรู้แบบของกาเย่นะครับ เป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวให้
ค่ะ
สวย
เบญจลักษณ์ใช่ไหมครับเดี๋ยวเบญจลักษณ์ช่วยสรุปทฤษฎีการเรียนรู้ของกาเย่แล้วก็ที่เหลือมาให้ครูด้วยนะครับ
สรุป ค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
เพื่อนสาวค่ะเพื่อนสาวสวยนะ
กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะคะดิฉันนางสาวนิจรักษ์สุทองค่ะวันนี้นะคะก็ออกมานำเสนอในทฤษฎีของกาเย่นะคะค่ะสำหรับภาพนี้นะคะก็เป็นภาพทฤษฎีกาเย่นะคะในสมัยก่อนก็จะไม่ค่อยมีสีสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆก็ดูกันได้นะคะ ค่ะสำหรับทฤษฎีกาเย่นะคะก็ได้แบ่งออกเป็น8ขั้นด้วยกันนะคะขั้นแรกก็คือแรงจูงใจก็คือคาดว่าผู้เรียนจะมีแรงจูงใจในการเรียนรู้นั่นเองนะคะ2ก็คือการรับรู้หรือเป้าหมายนะคะก็คือตั้งไว้ในบทเรียนเป็นการรับรู้เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับความตั้งใจนั่นเองนะคะ3ก็คือการปรับปรุงหรือสิ่งที่ได้ รู้มามีความจำสามารถที่จะจำเป็นระยะเวลาที่ยาวได้นะคะ 4 ก็คือความสนใจในการจดจำนั่นเองค่ะ ขั้นที่ 5 นะคะคือความสามารถในการระลึกได้ในการเรียนรู้นะคะแล้วขั้นที่ 6 ก็คือเป็นการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ขั้นที่ 7 ก็คือสามารถที่จะแสดงออกถึงพฤติกรรมในการเรียนรู้ ขั้นที่ 8 ก็คือผลที่แสดงออกมาการเรียนรู้กับคืนสู่ผู้เรียนเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนองค์ประกอบนะคะของการเรียนรู้ในหลักแนวความคิดของกาเย่นี้นะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 15 ข้อด้วยกันนะคะ ดิฉันก็จะย่อประมาณเหลือ 4-5 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือผู้เรียนก็คือจะเป็นระบบของการสัมพันธ์ระหว่างระบบของประสาทสัมผัสในการเรียนรู้นั่นเองนะคะ 2 ก็คือสิ่งเร้าก็คือสถานการณ์ต่างๆ ที่ผู้เรียนรู้ได้เกิดการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในมหาลัยสิ่งเร้าก็คือสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปใช่ไหมคะที่เราได้พบเห็น 3 ก็คือการตอบสนองก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้แล้วก็ 4 นะคะ การสอนด้านการสื่อสารแนวความคิดของกาเย่นั่นเองค่ะ 5 ก็คือสิ่งเร้าที่สนใจในโปรแกรมที่กระตุ้นความสนใจของผู้เรียนค่ะ เช่น การใช้ภาพการ์ตูนหรือการใช้ภาพกราฟิกเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียนเองค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นองค์ประกอบหลักๆนะคะ ก็สรุปนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ ก็ยังโลกยังไม่มีความที่เจริญมากทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ แต่ปัจจุบันก็มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการใช้นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาพิสูจน์หาแนวความคิดหรือความเชื่อต่างๆนะคะ เพื่อเป็นผลหาแนวความคิดทางทฤษฎีนำมาศึกษาเป็นจำนวนมาก แม้ว่าในช่วงนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่มีสมัยของทฤษฎี มีแนวความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นแต่แนวความคิดเหล่านี้ก็ไม่ได้หายไปนะคะ แต่ก็สามารถนำมาปรับใช้เพื่อให้เกิดแนวความคิดใหม่ๆ ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ กล่าวคือก็คือผู้เขียนจึงทำหน้าที่ในการก็คือในบางทฤษฎีอาจจะไม่ได้กล่าวถึงเรื่องการเรียนการสอน แต่บางทฤษฎีก็อาจจะกล่าวถึงการเรียนการสอน แต่ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในการเรียนการสอนได้ค่ะ ค่ะไม่ทราบเพื่อนๆคนไหนมีอะไรจะถามไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ